คลิปนี้มีตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับกระชับเน้นๆที่มาพร้อมกับเป้าหมายก็แหมมันเป็นเอาชีวิตรอดก็ต้องมีตั้งเป้าจบเกมเป็นธรรมดาส่วนอะไรยังไงไปดูในคลิปเองแล้วกันเด้อเอามาอย่างแรกเขาต้องทำตามธรรมเนียมกดซื้ออะไรเสร็จพร้อมโดนโยนเข้าเกมมากับลายโง่ๆตอนแรกก็ใจเสียคิดว่าโดนกินตังค์แน่เลยแต่เหมือนผมจะโดนสลบมากไปหน่อยเอ้ยตัวเวรอะไรฟะเนี่ยมาเท่าที่ดูเขาต้องกดที่หนังสือนี่แหละมั้งซึ่งแค่ช็อตสร้างประตูก็แดกขาดนะครับคุณเอ๋ยมางานนี้คงจะหวังได้ไม่ใช่น้อยละเพราะว่ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เจอคือไอ้หนุ่มนั่งชิวที่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยยกเว้นให้แผนที่ที่สวยอย่างเดียวใช้การไม่ได้อะนะตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนของแผนที่ยังไม่รู้เลยเนี่ยชิงั้นมาเริ่มอะไรคลาสสิกคลาสสิกกันก่อนละกันซอยไม้กับจับมากระแทกแปรรูปที่ให้ตายเถอะนี่มันไม้ใหม่เลยนี่หว่าเออค่อยสมกับราคาหน่อยจากนั้นก็มีพบเจอกับสิ่งที่เดาๆว่าน่าจะเป็นวัวและด้วยความเป็นเด็กขี้สงสัยมาตั้งแต่เกิดการเจ็บตัวจึงมีบ้างประปราย จนเวลาค่อยๆล่วงเลยมาเรื่อยๆเตียงอะไรก็ยังไม่มีคืนนี้เขาต้องนั่งเหงาๆในวิหารไปก่อนละส่วนระหว่างนั้นจึงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับอะไรที่ควร craft ได้แต่มันไม่ได้เนี่ยสิแล้วเองจะเรียกตัวเองว่าสเต็กได้ไงฟะเนี่ยไม่รู้ละอย่างน้อยเกมนี้ก็มีผลไม้มาให้เก็บกินได้บ้างก็ถือว่าทำมาดีอยู่ส่วนเวลาที่เหลือของคืนแรกนั้นมีเพียงนั่งเงียบๆฟังเสียงฝนให้หลอนหูเล่นซึ่งก็ได้ไม่นานครับด้วยความซนงานค้นจึงเริ่มขึ้นอีกครั้งที่พอดูดีๆแล้วแม่งเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาเพียบเลยฮะเคเคคอยมีเป้าหมายหน่อยในเช้าถัดมานั่นเองความพยายามจะสร้าง something ก็ยังไม่เลิกลาง่ายๆครับที่สุดท้ายก็มาจบลงหน้ากิจกรรมเก็บผลไม้ป่าอีกตามเคยโอ้ว่าไงเจ้าตัวน้อยแล้วต้องบอกว่าเกมที่ทำออกมาดีแบบดีเลยอะครับอาได้ขนแกะมาหนึ่งแล้วเหลืออีกสองบวกกับไปไกลจากการนั้นผมที่กำลังต่อยมั่วเล่นๆอยู่ก็ได้รู้ความจริงเดี๋ยวมันขุดหินด้วยมือเปล่าได้นี่หว่าพอเห็นดังนั้นงานลองจึงจัดไปที่ไม่ครับมันก็ยัง craft ไม่ได้อยู่ดีอะผมจึงซัดหน้ากอบบินแก้เขินก่อนจะวิ่งไปหาอะไรทำต่อไอ้ทานี่ก็เหมือนกันครับแค่สองมือกับใจเก่าๆแหละที่เคยหายากก็ได้มา craft ไฟไว้ปักสืบไปซึ่งโดยเฉพาะยามใช้ RTX ยิ่งแล้วใหญ่ขาดไฟมันจะขาดใจคือมันมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยต่อมานอกจากฐานแล้วแร่แปลกตาที่มีมาให้ต่อยพร้อมความลุ้นในใจว่าใช้ craft อุปกรณ์ได้เปล่าวะอ่าในสูตรมันบอกว่าได้อะนะแต่มันต้องใช้ดุนปกติอะสิไม่ใช่ดุนเอเธอร์ดูว่างานนี้เขาต้องกลับลงดินไปหาไม้กันนะค่อยคิดกันแล้วกันเรื่องนั้นจึงค่อยๆถูกคิดไปขณะผมงัดหน้ากอบบินแล้วเวลาก็กลับมามืดอีกครั้งที่ทำได้เพียงเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเออเข้ากับไฟประหลาดจากไกลๆผมเลยทำตัวเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟค่อยๆต่อบล็อกไปหาแสงที่สุดท้ายเป็นบ้านน้อยๆกับเตียงอุ่นๆให้พักใจในค่ำคืนนี้และถ้าที่ดูไกลๆทางนู้นยังมีหมู่บ้านอีกแห่งด้วยครับโอเคงั้นขอเวลาต่อยไม้ให้แป๊บซึ่งจังหวะกดอะไรเล่นอยู่นั่นเองความโง่ที่มีก็ได้หายสักทีอ๋อ มันต้องมา craft อีกรอบนี่เองเฮ้ยอันนี้ผมไม่ผิดนะเกมมันไม่ยอมบอกอ่ะฮะไม่รู้แล้วแต่ที่แน่ๆได้อุปกรณ์มาแล้วแถมแม่งตัดทีเป็นตอเลยโอ้ยสบายละงานนี้ต่อมาติดๆด้วยแตงโมบูดที่ไม่รู้ผู้สร้างทำไว้ทำไมอะนะนอกจากกินไม่อิ่มแล้วยังติดพิษอีกต่างหากจากนั้นอีกสามก้าวครึ่งเห็นจะได้แล้วก็พบเข้ากับกำแพงบางอย่างที่ตอนนี้ก็ต้องช่างมันก่อนขอยุ่งกับหีบนี่ก่อนละกันโว้ยไม่คิดว่าแกจะเอา mimic มาใส่ในเกมนี้ด้วยนะเนี่ยเออชักเข้าท่าขึ้นเรื่อยๆแฮะและในที่สุดก็ได้วกกลับมาเผือกเรื่องกำแพงเวนี่จนได้พอลองกดมั่วๆดูจนประตูพังออกรู้ตัวอีกทีฟ้าฝนก็วิปริตแปรปรวนทันใดเฮ้ยอลังการไปเปล่าน้อง พอรู้ตัวอีกทีก็โดนกัดเข้าให้อย่างจังนี่ไงมืดเกินตัวอะไรกัดยังไม่เห็นเลยเนี่ย อ่าโอเคมาอีกรอบจะเป็นอะไรไปเท่าที่ดูงานหาของใหม่น่าจะง่ายกว่าตามไปเก็บจากศพเยอะที่เหลือนั้นก็มีเพียงการเอากำปั้นทุบหินกับแร่ไปเรื่อยๆเราก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าชีวิตนี้ต้องมาทุบหินด้วยมืออะไรกันอย่างนี้เนี่ยบวกกับอีกอย่างที่ไม่เอามาใส่คลิปไม่ได้เลยน่ารักจริงๆเว้ยโอ้โอ้โอ้มันเอามาใส่หัวได้ด้วยเว้ยแต่ไม่ว่าจะน่ารักขนาดไหนเรื่องปากท้องเขาต้องมาเป็นอันดับหนึ่งกับเก็บผลไม้อีกนิดครับของเหล็กอีกหน่อยที่ขากมากคุณอะไรนี่พิธีนี่ไม่เห็นได้เลยเนี่ยโอ้แต่ขวานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะหลังจากเมาขี้ล่าสัตว์จนพอใจก็มาเจอกับเรามนุษย์จมูกโตที่คุ้นหน้าคุ้นตาและแน่นอนมีจมูกโตที่ไหนก็ต้องมีหมู่บ้านที่นั่นแหละที่ภายในนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ยกเว้นเฮียหน้าตาคุ้นๆตอนเข้ามิติที่พอจะมีอะไรให้ตื่นเต้นได้บ้างจากนั้นก็ตามภาษาผู้กล้าต่างโลกครับขโมยแม่งให้เกลี้ยงจนได้เงินมามากพอที่จะมาแลกหนังสือสอนการเล่นเบื้องต้น ตอนที่ดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่งั้นเปลี่ยนเล่มมาเล่มอาวุธบ้างที่ต้องบอกว่าอันนี้แหละที่ตามหาละเพราะหนึ่งในภารกิจที่ผมตั้งไว้เพื่อจบเกมก็คือการสะสมอาวุธในเกมนี้ให้ครบละส่วนรายละเอียดจะเล่าให้ฟังตอนเดินกันละกันนะพอเก็บเสบียงจากชาวบ้านตาดำๆเสร็จข้างๆกันคือป้อมอะไรสักอย่างที่ผมจะไม่พูดถึงมาพูดเรื่องภารกิจกันหน่อยละกันก็คอนเทนต์มันคือจบในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมและเป้าหมายก็เพื่อจบของงานนี้ที่ตั้งไว้มีสองอย่างครับอย่างแรกคือซัดหน้าบอสทุกตัวซะซึ่งเกมมันบอกว่ามีสี่ตัวกับอีกอย่างคือสะสมอาวุธให้ครบเกมก็แค่นั้นแหละครับทำไมก็จบแล้วมันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ <coughs> งั้นกลับมาเนื้อหาหลักกันต่อเท่าที่ดูการขโมยท่าและสู้การขุดแร่ด้วยมือไม่ได้ครับงานตามหาทำเลดีๆก็ได้ยิงยาวไปเรื่อยๆแถมเหมือนแต่ละไบโอมจะมีแร่เฉพาะถิ่นของตัวเองซะด้วยและต่อให้บอกว่าขโมยยังไงก็ไม่รวยแต่เห็นหมู่บ้านจากไกลๆยังไงก็ห้ามใจไม่ได้อยู่ดีและก็ตามนั้นหยิบไอเทมทุกอย่างที่แปลกตาเข้ากระเป๋าจนกระทั่งเดินมาพบกับโคลอสเซียมหรืออะไรเถือกนั้นโว้งามแต้ๆเนาะเอ้ยไม่เลิกไม่ลาจริงๆเว้ยเนี่ยบวกกับขอแวะสร้างของจากแร่ที่เพิ่งแตะมาหน่อยก็แล้วกันส่วนผลลัพธ์ก็ มันก็ใช้ได้นะและจึงต่อบล็อกมาเช็คไอ้โคลอสเซียมว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างแต่คืนนี้เขาต้องนอนก่อนนะมืดขนาดนี้มองอะไรไม่เห็นเลยในเช้าถัดมานั้นงานส่องภายในก็ได้เริ่มขึ้นที่ยืนมองได้ไม่นานก็โดนแทะจนจะแตกให้ได้คือจนทุกวันนี้ก็ไม่รู้อยู่ดีครับว่าตัวอะไรมันแทะฟะเนี่ยซึ่งพอร้องเข้าไปรอบสองอาการเลือดลดก็หายไปรู้ว่ามันบั๊กวะเนี่ยไม่รู้อะแต่ก่อนอื่นวางเตียงไว้ก่อนกันเกมครับจากนั้นภายในที่เจอมีเพียงตะเกียงชินนี่บวกกับพอกดปุ่มปุ๊บเอฟเฟกต์ตะการตาวงเล็บว่าหนวกหูหน่อยๆก็ได้เล่นขึ้นมาโอ้ยจากเปิดตัวนี่สิบเต็มสิบไปเลยจ้าเอาละส่วนที่เหลือคงไม่ต้องบอกให้ฟังกันละบ้างสัตว์ปฏินาพี่นิโม แล้วเวลาก็ถูกทิ้งไปกับการตายแล้วตายซ้ำ <laughs> ก็ตามคอนเซ็ปต์ พี เค Walkman นะครับเน้นทนไม่เน้นถึกจนความทนมือทนตีนก็ได้เป็นผลที่แถมมาด้วยของ drop อีก สองสาม ชิ้นเมื่อในหนูนี่จะเป็นถ้วยรางวัลฮะ <laughs> อย่างน้อยบอสก็เคลียร์ไปหนึ่งละเหลืออีกสามให้ไปต่อและห่างกันไม่นานนักในขณะกำลังตัดไม้ไอ biome ม่วงๆนั่นเองหลอดเลือดคุ้นหน้าคุ้นตาก็ได้โชว์มาให้ตื่นกลัวกันอีกรอบและไม่รู้ไอ้หนูนี่เป็นอะไรอะนะชอบจังเลยตุยหลังเนี่ยเห็นแต่นั้นสิ่งแรกที่ทำได้คือปีนครับเจ็บแล้วจำคือเราผมจึงวางเตียง safe ให้สบายใจพร้อมโดดไปงัดหน้าไอ้หนอนอ้วนอีกรอบฮะเอาเป็นย่อๆแล้วกันว่าเรียบร้อยโอ้ ดาบใหม่กับปัญหาอีกอย่างครับคือผมหาเตียงตัวเองไม่เจอซะนี่ชิช่างแม่งค่อยหาเอาใหม่ก็ได้ฟะซึ่งระหว่างการต่อบล็อกนั่นเองก็พบกับปัญหาอีกอย่างที่จากนี้ไปจะต้องเจอแม่งไปอีกหลายชั่วโมงเลยคือตัวเวรพวกนี้เนี่ยเอ้ยเรามาหนึ่งกับพี่นี่มาแต่ธนูอะไรจะไปสอยมันตอนนี้ก็ยังไม่มีสิ่งเดียวที่ทำได้คือหาทำเลดีๆที่ไม่มีเหล่ามันๆทั้งหลายแล้วก็ค่อยวางสะพานต่อจนสุดท้ายก็เอ้ยเอ้ยเออเออนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยจนกระทั่งในที่สุดก็ฝ่าไอ้แรงพวกนั้นมาจนได้ส่วน biome เหลืองๆนี่ผมเรียกย่อๆว่าความรวยครับคือแร่ทุกอย่างที่ว่าเด็ดดวงก็รวมอยู่ใต้เกาะนี่แหละพอครับอุปกรณ์ให้พอเป็นพิธีเสร็จต่อมาในถ้ำก็เช่นเคยครับเดินมั่วซั่วไปเรื่อยแต่รอบนี้น่าจะเนื่องด้วยความ RTX ที่ทำเอาอยากขุดแร่ขึ้นมาจมเลยแสงสวยมากเลิกเล่นจาวามาเล่น Bedrock แทนได้ไหมเนี่ย หลังจากพาไปขุดไปจนสะสมแก่ใจจึงได้กลับมาบนบกเพื่อเดินคิดเวลากันต่อหอคอยอะไรแต่ละอย่างในนี้ก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อะนะบวกกับยังย้ำคำเดิมว่ากลางคืนแม่มืดจริงไม่มีเตียงไม่ได้อะใช่ เหมือนเราจะเดินวนมาเจอหมู่บ้านเก่าฮะโอ้แต่อันนี้สำคัญครับดูดินพรวนนี่เซแม่ย้อยน้ำตาจะไหลชีวิตนี้ไม่เคยเจอดินสวยขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะเด็ดเตียงอีกนิดต่อมาด้วยเรือบินที่รอตารอใจโจรอย่างเราเสเหลือเกินโดยภายในนี้มีกรง spawner ของกอบลินอยู่ถ้าจะปั๊มตังที่นี่คงเป็นที่ที่ดีเลยอ่ะบวกกับแร่บล็อกอีกนิดหน่อยและเมื่อหลังจากโบกอีเตียพวกนี้หมดบทเรียนที่สำคัญมากๆนั่นก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นครับคือไม่รู้ที่คุณโหดไปหรืออย่างไรแต่แม่แบบอ้ายอ่าใช่เพราะว่ามันก็สมเป็นเอเธอร์อยู่นะเพราะว่าถ้าคุณร่วงจากสวรรค์มันก็ต้องตกลงมานรกที่เรียกว่าโลกมนุษย์เป็นธรรมดาจากนั้นนะนะเดินไปสิครับแต่ข้อดีที่ยังมีเข็มทิศนำทางที่อุตส่าห์แทบมาก่อนหน้างานเดินทางจะไม่ค่อยลงทิศเท่าไหร่ตัดมาไวๆเก้หวังว่าจะไม่โง่ซ้ำสองนะรอบนี้ทิศทางจะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งภูเขาหิมะบ้างจนสุดท้ายก็เพิ่งรู้ว่าที่ขุดแม่มทรงพลังขนาดไหนเอาล่ะคุณเอ้ยแต่ไม่ว่ายังไงงานนี้เขาต้องขอปีนขึ้นไปดูบนยอดก่อนว่าข้างบนนั้นมีอะไรบ้างที่ยังไม่ทันถึงยอดสายตาก็โดนอะไรทองทองแยงตาเขาให้โอ้ดันเมืองแล้วน่ะเอามาถึงยอดแล้วไงต่อไม่เห็นมีอะไรข้างบนนี้เลยขึ้นมาทำไมฟะเนี่ยซึ่งก็แน่นอนนักผจญภัยอย่างเราไม่คิดง่ายๆดอกสุดทางที่สามบล็อกจนความโง่ได้บังเกิดอีกหนที่พอร่วงมารอบสองอาการโวยวายก็หายไปเหลือเพียงความปลงใจครับ ครั้งนี้เป็นทะเลซะด้วยงั้นครับเรือถ้าจะเข้าเดี๋ยวนะสูตรมันไม่เหมือนกันในจาวาหรอกเหรอโอ้เยี่ยมเลยและความจริงคือมันไม่เหมือนกันจริงๆด้วยครับนะฮะโทษทีนะมือใหม่ก็เงี้ยที่เหลือก็จ้วงกันไปจนเวลาล่วงเลยเป็นวันๆในเกมก็บอกแล้วที่เห็นสั้นๆน่ะเนื้อหาล้วนๆนี่ไม่รักกันไม่ทำให้ขนาดนี้นะซึ่งอย่างน้อยไอ้ที่ขุดมันก็ใช้ในโลกปกติได้นะต่อด้วยการเดินทางไกลสไตล์ลูกเสือไทยที่เออเฮ้ยเริ่มชุนหน่อยแล้วไอ้เกมเวนเนี่ยแต่รอบนี้พอเดินไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้แกล้วครับว่าทิศไหนไปเจออะไรบ้างจนวนมาชนกับประตูหนอนเข็มนั่นอีกรอบและเท่าที่ดูพอบอสตัวแตกข้างในนั้นที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นอีกต่อไปงั้นกลับมาไอ biome เหลืองนี่ก็ได้ขอปั๊มแร่ให้ฟูก่อนแล้วกันฟะซึ่งผมเดาว่าต้องมีคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ครับกรอกครับก็แร่ทั้งหลายที่ขุดมามันทำไม่ได้ไงคุณแร่ลุงเนี่ยแร่ส้มเนี่ยมันก็ทำได้แค่อุปกรณ์หน่อยเด้ส่วนที่เหลือก็บนกันไปกับนั่งเงาเงารอความรวยโดนเผาอีกหน่อยฮ่าฮ่ามีใครพูดถึงเกราะอยู่หรือเปล่าพอเราเจอแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าจะมีเพชรในที่แบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะไม่พูดมากจับมากระแทกให้ครบชุดก็เรียบร้อยหลังจากนั้นเรื่องเดิมๆก็เกิดขึ้นซ้ำๆครับกระโจนขึ้นเรือเงี้ยขโมยของที่รอบนี้ข่าวดีไม่ล่วงจ้านี่ครั้งแรกเลยบ้างเนี่ยต่อมาพอกลับจากเรือมาได้สิงที่ดูเหมือนจะเก่งเจ๋งก็ต้องลงไปกองที่พื้นด้วยดาบรุ้งลูกรักของข้าเอาล่ะผมจะเงียบๆและให้ภาพมันเล่าก่อนแล้วกัน ตอนนั้นครับไม่พูดเยอะเจ็บคอแถมรอบนี้ดวงดีเกินลงมาเจอป้อม pillager พอดีอีกแม่ไหนๆก็มาถึงแล้วบอกสักตัวสองตัวจะเป็นอะไรไปจนกระทั่งลูกธนูที่ drop ออกมาได้จุดประกายความฉลาดบวกสิบให้ผมอีกครั้งแผนเป็นดังนี้ครับทุบให้ร้องและขโมยธนูมาให้มากที่สุดจากนี้จะได้มีอาวุธไปสอยไอ้แรงเวรนั่นได้สักทีแต่เรื่องก็ต้องมาจบที่ว่าแม่งเกิดน้อยมากจะต้องถอดใจครับไปหาธนูด้วยวิธีอื่นน่าจะ work กว่าบวกกับจะบอกเป็นรอบที่ล้านสองว่าแสงแม่งยังแจมเบย โดดข้ามมาอีกพักใหญ่ๆที่ครั้งนี้ยังก่อนครับและยังไม่เข้าว่าไปเจอความชิบหายเดิมๆแน่นอนงานนี้ผู้ล่าจะต้องรอจนถึงเวลากลางคืนเพื่อล่าของที่ผู้ล่าต้องการก็ไปเรื่อยครับลูกแก้ววะบ้างธนูบ้างเอาให้มากที่สุดจนกว่าจะเช้าอ่ะตัดภาพมาตอนครบแล้วเลยแล้วกันขณะออกเดินทางอีกหนก็พบเข้ากับแท่น End Portal นี่ที่ท่าจะมีอะไรแฮะและเมื่อพอแงะๆดูก็ <laughs> ผมไม่เห็นอะไรก็แล้วกันนะจากนั้นก็แถมมาด้วย Enderman เวอร์ชันคนขาวที่โผล่มาได้แค่สามวิก็ร่วงไปกองที่พื้นซึ่งเท่าที่ดูจากแผนที่ที่มันให้มาเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากอะครับพอบอสสองตัวก็โดนโบกไปแล้วต่อไปไอ้เมืองทองนี่คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ละแต่ก่อนอื่นเลยเขาสอยตัวขัดจังหวะเวนี่ซะก่อนเถอะจนเมื่อเดินสะดวกก็ได้เลิกซอยเท้าเข้าวิหารทองโดยไวส่วนไอ้ spawner นี่เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวตบบอสจบค่อยว่ากันอีกรอบนะโดยตามทางในนี้ก็จะว่างามอยู่นะชมนกชมไม้จนพอใจพร้อมประตูที่พังออกบอสเหมือนจะรู้งานครับจึงเปิดตัวซ่ารังกาเชียวตอนแรกดูห่างก็เดาไม่ออกแล้วตัวอะไรกันแน่ฟะเนี่ยแต่ที่แน่ๆนะ save ไปก่อนครับพ่อสอนไว้เอามาผลสรุปมันคือมังกือครับ Aether Dragon โอ้ชื่อเท่มาแต่ไกลเชียวแต่ถ้าจะพูดคือหนูนี่กากสุดในหมู่มอสทั้งมวลที่เจอมาเลยเนี่ยแต่ง่ายๆอ่ะดีแล้วครับเดี๋ยวยากไปหัวร้อนโวยวายอะไรกันอีกแถมของที่โยนออกมารอบนี้ไม่ได้มีแค่ถ้วยอะเซ่อู้หูมาเป็นดงเชียวเห็นดังนั้นอาการเด็กเห่อของใหม่จึงกำเริบอีกครั้งแถมใส่และมี buff เลือดเหลืองมาให้ด้วยนะคุณเอ้ยอ้อแล้วก็อีกอย่างครับใช่ประกันชีวิตเดิมๆเห็นจนเบื่อแล้วอ่ะบวกกับไม่รู้ทำไมอะนะแต่หลังๆเล่นเกมไหนที่มีมังกรทีไรมันก็จะให้ฟักไข่มังกรทุกทีไปคือไม่รู้มันมีกฎหมายอนุรักษ์มังกรหรือยังไงอะนะแต่จะให้รีบออกจากวิหารนี่ก็คงยังเร็วไปเกมมาเลยแถมวาฬหัวหอกมาให้ยิงเล่นอีก สองสาม ตัวที่ drop น้ำตาวาฬมาด้วยอืมแต่เอาเป็นว่ามันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายผมเลยช่างมันกันแล้วกันจากนั้นจึงเป็นเวลาอันดีของการกลับมาอะไรยังไงกับไอ้ spawner นี่อีกรอบที่คิดถูกครับที่ไม่มาตอนกลางคืนไม่งั้นไม่รอดจากไอ้หนุ่มๆพวกนี้ดอกคือมันทุบไม่ตายอ่ะพอแล้วเปลืองเวลาจริงๆเมื่อออกมาพ้นจากเขตเมืองทองเป้าหมายก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเหลือบอสแค่ตัวสุดท้ายแล้วที่เหลือก็แค่เก็บอาวุธให้ครบซะส่วนไอ้เกาะนี่นับว่าเรื่องมากอยู่ครับถ้าอยากได้ buff เหลืองก็ต้องใส่ๆถอดๆมันมาถึงจะยอมเปิด buff ให้ใหม่เอาเป็นจะสรุปผลการผจญภัยสั้นๆดังนี้ละกันเดินไปทุ่งน้ำแข็งต่อบล็อกแล้วก็ล่วงอีกตามเคยแล้วก็วิ่งตามหาธนูเพิ่มไปล้างแค้นกลับมาจบที่ไฟอุ่นๆโอ้ยผ่อนคลายจริงแต่ความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานนักหรอกอสรพิษตัวเดิมเพิ่มเติมคือประกันที่แตกเรียบร้อยงั้นอย่างแรกมาสรุปผลประกอบการกันหน่อยดีกว่าก็ถือว่ามาไกลอยู่นะ ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ไม่นับครับแต่มันเท่ดีก็เลยเอามาใส่ประดับบารมีซะเลยโอเคมาที่เหลือที่เดาว่าน่าจะมีตัวอะไรอยู่ก็คงมีเพียงไอ้เขตน้ำแข็งนี่แหละแถมไหนๆก็ใกล้จะจบเกมแล้วก็คงได้เริ่มสะสมอาวุธได้แล้วล่ะที่มาพร้อมกับ totem something ที่ไม่เคยได้ใช้จนกระทั่งจบเกมเลยอะนะและนั่นคือทางต่อไปของเราครับเอาจริงทีแรกที่เข้ามาก็ไม่มั่นใจนักหรอกคิดว่าไปแค่เหมืองธรรมดาให้ขุดแร่ก็เลยถือเป็นยามดีใช้ดาบไฟแม่มซะเลยจนกระทั่งมาเอะเข้ากับทางที่มีประตูนี่แหละคือดูยังไงมันก็ต้องห้องบอสชัดๆอะจริงป่ะนะฮะแต่มีประตูมันก็ต้องมีการหากุญแจเป็นเรื่องธรรมดาที่โดดมาไวๆก็นั่นไงกุญแจที่ถามหาละแต่ช็อตที่ว่ายากสุดน่าจะเป็นขากลับตอนไปเปิดประตูนี่แหละจากนั้นก็วนมั่วกันไปครับกระตบซับทุกอย่างที่เจอตลอดทางพร้อมมาไขประตูสู่บอสตัวสุดท้ายกันได้สักทีประตูนั้นกว่าจะพังออกได้ก็นานเหลือเกินบวกกับด้านในที่มืดมากและในระหว่างกำลังปักไฟนั่นเองเอ้ยนี่อะไรนี่พอดูนิดหน่อยจนเดาได้ว่าไอ้หนูนี่น่าจะอะไรยังไงกับไอ้ปุ่มนี่แน่ๆคิดได้ดังนั้นจึงจื้อเข้าไปครับเดี๋ยวไฟทางห้องที่อุตส่าห์ปักก็ดับลงเอ้ยกว่าจะสว่างได้ขนาดนั้นมันนานด้วยหลังจากโกเลมคำรามเปิดตัวเสร็จหน้าที่แรกของงานนี้คือปักไฟแน่นอนอยู่แล้วกับการต่อสู้ภายในที่ทุลักทุเลใช่เล่นเลยล่ะใจก็กังวลเรื่องความสว่างสองมือก็ต้องมางัดหนายโกเลมอ้วนนี่อีกจนสุดท้ายก็เรียบร้อยเคลียร์บอสครบทุกตัวสักทีฮะซึ่งเมื่อจบเรื่องแล้วขาออกนี่ง่ายสุดเลยครับทะลวงแค่แป๊บเดียวตาก็กระทบแสงจันทร์อีกครั้งเอาล่ะก่อนอื่นขอ save ของไว้ก่อนเดี๋ยวตายของหายหมดตัวละเซ็งเลยต่อมาจึงเป็นเรื่องอาวุธที่อย่างแรกเขาต้องไปซื้อหนังสือ How to จากไอพ่อค้าเร่นี่ก่อนกับดาบสายฟ้าที่พอจะเดาได้ก็ <laughs> ก็สายฟ้านะอาวุธที่เหลือส่วนมากจะต้องหาจากโลกปกติครับเอาเป็น craft สักที่ craft ได้ก่อนแล้วกันมีหอกกับอุปกรณ์ Zanite ที่ต้องขุดแร่เพิ่มกันหน่อยเอาไวๆก็แล้วกันครับมาครบทีม Zanite เรียบร้อยและที่เหลือนั้นเป็นภารกิจในโลกปกติโดยความคิดแรกคือการขุดดิ่งลงเพื่อหาลาวาใต้โลกไว้ทำประตู Nether ครับเพราะเราต้องใช้แท่ง blaze ไว้ทำดาบไฟจนสุดท้ายมันนึกได้ว่าหา rune portal ว่าง่ายกว่าเยอะจะมาสร้างเองทำไมฟะเนี่ยต่อมาจึงเป็นการเดินเท้าที่ไม่ทันไรอาวุธชิ้นแรกที่ตามหาก็มาอย่างไวเลยดาบขนมหวานครับจากนั้นเวลาที่ค่อยๆผ่านไปผมก็เริ่มนึกสงสัยขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้ดาบไฟที่กำลังจะ craft เนี่ยมันอันเดียวกับที่ซื้อมาหรือเปล่านะแต่ภาพมันไม่เหมือนกันอะคงไม่หรอกมั้งตามมาติดๆด้วยการสังเวยหมูเพื่อแลกกับการ craft Pig Slayer ฮ่าที่เหลือก็แค่ดาบไฟแล้วล่ะและนั่นคือส่วนที่ยากที่สุดของเรื่องนี้เลยแหละครับคือมันนานแบบนานจริงๆอะไม่ได้จะโม้ให้โอเวอร์นะเนี่ยพร้อมโดนมาอีกทีกับอาวุธที่ไม่ได้อยู่ใน list แต่ผมคิดว่ามันเท่ดีก็เลยเอามาใส่ซะหน่อยกันแล้วกันเรียกย่อๆว่าตรีศูนย์แบบเปลี่ยน texture ก็ได้ครับแล้วในที่สุดความพยายามก็ได้แสดงผลเจอสักทีเว้ยไอเราจึงไม่ลีลาได้ของแล้วก็วางประตูให้พร้อมสำหรับภารกิจสุดท้ายและนี่ต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่เข้า Nether นะตั้งแต่ใช้ RTX มาเลยครับซึ่งว้าวจริงอะแม่งอย่างกับภาพในโปสเตอร์สมัยก่อนเปียบบวกกับเหมือนพระเจ้าแห่งเกมหัวเหลี่ยมนี่จะอยากให้ผมจบไวๆเดินออกมาได้แค่แป๊บเดียวไม่ถึงร้อยบล็อกเท่านั้นแหละก็เจอกับ fortress ได้อย่างจังหลังจากนี้ละงานง่ายเลยล่ะฝ่าทุกตัวแบบไม่คิดชีวิตเจ้าเทคเบสเว้ยลบไป เมื่อได้ปุ๊บจึงจับมากระแทกด้วยความร้อนรนและสิ่งที่สังหรณ์ก็ได้เป็นจริงซะด้วยมันอันเดียวกันชัดๆเลยโอ้ยจิไม่รู้ว่าครบก็คือครบแล้วฟะพอสบายตัวสบายใจแล้วการเดินทางขากลับที่เรียกว่าง่ายแบบตัวเบาขึ้นเยอะเลยครับรู้สึกตัวอีกทีก็กลับมา portal Aether เรียบร้อยอะครบแล้วนะนี่แถมอุปกรณ์ให้ด้วยนะเนี่ยและนั่นคือชีวิตรอดจบได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าไอเดียที่ตั้งเป้าล่าอาวุธนี่ก็ชักเข้าท่าฮะหลังจากนี้เอางี้บ้างดีกว่าโอเคครับ bye